สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับ Teacher จอยในรายวิชาบูรณาการนะคะ วันนี้ Teacher จะพาเด็กไปเรียนรู้จักฝนค่ะ วัฏจักรของฝนเป็นอย่างไรไปติดตามชมเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิชาบูรณาการนะคะ เรื่องวัฏจักรของการเกิดฝน เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นจากอะไร อ่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ฝนนะคะเกิดขึ้นจากแหล่งน้ำนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มต้นที่น้ำนะคะ น้ำที่เกิดขึ้นในแหล่งต่างๆบนพื้นผิวของโลกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำที่มาจากมหาสมุทรแม่น้ำทะเลสาบหรือแหล่งน้ำอื่นๆค่ะ น้ำนะคะเมื่อโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นจนระเหยเป็นไอนะคะ เราเรียกว่าไอน้ำ ไอน้ำก็จะระเหยขึ้นไปสู่ข้างบนท้องฟ้านะคะ เมื่อไอน้ำรวมตัวกันขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ก็จะกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆค่ะ ลอยขึ้นไปจนรวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆนั่นเองค่ะ ก้อนเมฆนะคะ เมื่อรวมตัวกันจากขนาดเล็กๆ ก็จะกลายขึ้นไปเป็นขนาดใหญ่นะคะ เมื่อก้อนเมฆมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น น้ำในเมฆก็จะตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะเป็นที่มาของเมล็ดฝนที่เด็กๆเห็นนะคะ และเมื่อฝนตกนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่า ในการเกิดฝนนะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนะคะ ที่เด็กๆเคยเห็นก็จะเป็นเม็ดฝนนะคะ แต่บางพื้นที่นะคะก็จะเป็นกลายเป็นลูกเห็บหรือว่าเป็นหิมะแล้วแต่อุณหภูมิของพื้นที่นั้นๆนะคะ ฝนที่ตกลงมาจากบนฟ้าสู่ดินนะคะ จะเกิดการดูดซึมขึ้นนะคะ การดูดซึมนี้นะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ บางที่ก็จะถูกขังให้เป็นที่ลุ่มแบบนี้นะคะ แล้วระเหยกลับขึ้นสู่ไปบนอากาศอีกครั้งหนึ่ง น้ำก็จะระเหยขึ้นไป บางส่วนก็จะนำไปใช้นะคะ บางส่วนก็จะระเหยขึ้นไปกลับขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนเดิม เห็นไหมคะ น้ำที่ไหล น้ำที่เหลือนะคะ ก็จะค่อยๆซึมลงสู่แม่น้ำหรือลำธารนั่นเองค่ะ น้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำหรือลำธารนะคะ ก็จะโดนแสงพระอาทิตย์เหมือนเดิมค่ะ เมื่อพระอาทิตย์สอดส่องแสงลงมา ก็จะระเหยกลายขึ้นเป็นไอน้ำ และรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆหมุนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะ เห็นไหมคะ นี่คือวัฏจักรของการเกิดฝนก็จะวนกลับไปกลายเป็นก้อนเมฆ เมฆรวมตัวกันก็จะกลายเป็นฝนอีกครั้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ ทักเสริมทักษะอัจฉริยะคนเก่งนะคะ เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ หน้าที่ สามสิบเจ็ด เขาบอกว่าหนูหนูคนเก่งนำคำที่กำหนดให้ลงมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำแรกพร้อมกันนะคะ เด็กๆชี้และอ่านตามค่ะ เอมอคอเมฆ คำนี้อ่านว่าเมฆนะคะ นออำนำไม่โทน้ำ ไม้มาลัยอไอ นออำนำไม่โทน้ำ ไอ น้ำ ฝอนอฝน คำแรกอ่านว่าเมฆ คำที่สองอ่านว่าน้ำ คำที่สามอ่านว่าไอน้ำ และคำสุดท้ายคือฝนนั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาดูนะคะ เมื่อกี้ teacher บอกว่าการเกิดฝนเริ่มจากอะไรคะ เก่งมากค่ะ เริ่มจากแม่น้ำนะคะ คือรูปนี้ค่ะ เด็กๆก็จะนำคำว่าน้ำนะคะ เติมลงไปแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆเติมเสร็จแล้วขีดคำว่าน้ำออกไปนะคะ เริ่มจากน้ำแล้วเป็นอะไรต่อคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กลายเป็นไอน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆเติมคำว่าไอน้ำลงไป เสร็จแล้วขีดคำว่าไอน้ำออกค่ะ เป็นไอน้ำเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นอะไรคะ ที่อยู่บนท้องฟ้าเราเรียกว่าก้อนเมฆนะคะ เด็กๆเติมคำว่าเมฆลงไป แล้วขีดออกไปนะคะ และสุดท้ายก็จะตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเองค่ะ ก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ เริ่มที่น้ำ ไอน้ำ กลายเป็นเมฆแล้วตกลงมาเป็นฝนค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวัฏจักรของฝนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝนนะคะเกิดจากไอน้ำนั่นเองค่ะ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆนะคะ แล้วตกลงมาเป็นฝนค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ และทำแบบฝึกหัดส่งมาให้ teacher ดูด้วยค่ะสำหรับวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ